เข้าเกมมาใน ไอ ดี หลักตอน สิบโมงเกือบจะ สิบโมงครึ่ง มีอะไรมาใหม่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห จบครับผม รอโคลาโบน่าเลย รอโคลาโบน่าเลยครับ อืม จริงๆ รอโคลาโบน่าเลย ผมพูดจริงเลยนะ คือดูดิ เบสบอลผมมีแล้วนะ แต่หม้อต้มผมยังไม่มีนะ ซึ่งผมไม่ได้อยากได้เลยนะ จริงๆ ไม่อยากได้เลย เนี่ย เบสบอลผมมีละ แล้วมากับหม้อต้ม คือแบบ เจมมืดกว่า โคนี่นักพนันชิปอ่ะ เออ มืดแบบดีๆอ่ะ อันนี้เหรอ มืดยอดนิยมอ่ะเนี่ยฮะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ What the fuck อันนี้เหรอ เมื่อยอดนิยมอ่ะ เอา เอา เอาตารางไหนไปแบบตรวจกันวะ อ่ะ มาส่องทีมตำนานหน่อย เนี่ย โคนี่นักพนันชิปเนี่ย โอ้ย แต่ก็มีเชอรี่แม่มดทำยาเสน่ห์อยู่ว่ะ เออ จะว่าก็ไม่ได้นะ เนี่ย เบสบอลไม่มีนะ เออ แบบเอาแม่มดทำยาเสน่ห์อาจจะฮิตจริงๆก็ได้ แต่ก็แบบเออเนี่ยเจมเมอร์แต่นักพนันชิปเนี่ย ไม่เอามาวะ อ่ะ ทีมที่สองบ้างอะ เนี่ยนักพนันชิปก็มี อ่ะ เอาแบบคู่สองตัวนี้ก็ได้เนี่ย อ่ะ เป็นเชอรี่แม่มดทำยาเสน่ห์ไม่งั้นก็แบบโคนี่นักพนันมือโปรนั่นแหละ นักพนันชิปนั่นแหละ เออ นี่นี่ อันนี้เป็นร่างนี้นักพนันชิปนะ เออ ก็แบบเอาสองตัวนี้ก็ได้ ตัวบินกับตัวนักพนันชิปก็ได้ เอาแบบเบสบอล what the fuck คืออะไร <laughs> โอ้ย เนี่ยเจมืดแต่คือแบบ อื้อหือ รอมานานเนี่ย นักพนันชิปนะครับ ต้องการไง เออ ก็คือแบบไม่ ไม่ได้นะ คือผมรอคอลโบหน้าเลยนะครับ ไม่ได้นะ แสงหมื่นนะ ไม่สุ่มนะ หนึ่งร้อยห้าสิบตัว เก็บไว้ ไม่สุ่มครับ อืม เดี๋ยวผมอาจจะสุ่มแบบ เชลลี่นี่ก็ได้ อัศวินขาวนะ รอดูนะครับผม รอมันอัพเปิด เออ เขาเรียกว่าไงอะ เพิ่มโอกาสได้รับนะครับ จะสุ่มสักห้าสิบตัว โอเค ก็แค่นี้ครับ เศร้านะ คือตัวที่ต้องการไม่มานะครับ อยากได้เจมมืดนะ อยากได้โคนี่นักพนันชิปนะ แล้วก็อยากได้แค่นี้แหละ เออ ตัวบินผมไม่ต้องการนะ ไอ ดี ผมไม่เล่นบินนะ ไอ ดี หลักนะ เศร้าใจครับ ก็คือแบบ ไอ ดี หลักเนี่ยผมจะเน้นตัวภาคพื้นหมดเลยนะ จะเน้นเป็น combo นะครับ ตัดแร่เพิ่มแร่แบบนี้นะ เป็น combo นะ แล้วก็ ไอ ดี สองผมเนี่ยจะเล่นเป็น damage นะครับ เออ ไอ ดี สองผมนี่จะเน้นเป็นตัว damage ซะส่วนใหญ่นะ แล้วส่วน ไอ ดี ที่สามเนี่ยจะเล่นเป็นตัวบินนะ และ ไอ ดี ที่สี่เนี่ยผมก็จะคิดว่าน่าจะเล่นเป็นตัว damage นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเปิด guild rate ให้ดูเลยอ่ะ เนี่ยในผมจะให้ดูลำดับเลยนะ เนี่ยใน ไอ ดี ที่สองของผมเนี่ยทำ damage เยอะสุดนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage นะซะส่วนใหญ่นะครับ คือ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี สองเป็นตัวเน้น damage นะ ไอ ดี ที่หนึ่งเป็นตัวเน้นภาคพื้นแบบ combo นะครับ อืม combo ตัดแร่นะครับ แล้วก็เพิ่มแร่เนาะ และ ไอ ดี ที่สามเนี่ยเป็น ไอ ดี บินนะครับผม อืม แล้ว ไอ ดี ที่สี่เนี่ยผมว่าจะเล่นเป็นฟรีสไตล์นะครับ ก็นั่นแหละ ก็ ก็มันมันไม่ได้ตามที่ตั้งใจต้องการอ่ะ ก็คือไม่สุ่มนะ โอเค ไปก่อนนะครับ แค่นี้แหละ คือแบบเศร้าจริง